ครับสบายดีทุกคนเห็บนี่คอยจะมากแกะกระปุกเงินเนาะนี่เงินประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวจะมากแกะเบิ่งว่าจะได้เท่าไรนะทุกคนนะจัดเดือนเลยเนี่ยเจ็ดเดือนเนาะกระปุกยอดมาเจ็ดเดือนแล้วทุกคนบอ้โหว่าจะได้เท่าไหร่เนาะอยากเปิดแมงลำกันไรแมงำกันไปแปดแปดเก้าเก้าเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสอง ก้าสิบสองพอเหลืออีกแปดพันจะได้หดแสนบาทวทุกคนดูซีดูซิโอ้ยกี่ขันเก็บเลยเนาะวันนี้บิบจังละนี่เนาะพี่น้อนเอากลับมาหน่อบมาเที่ยงวะนี่เนาะเงินเก็บมาเจ็ดเดือนเนาะเจ็ดเดือนนะทุกคนพ่อแม่พี่น้องเงื่อกราบสบ,สบายดีทุกคนอีบนี่คอยจะมาแกะกระปุกเงินเนาะนี่เงินประมาณนี้เลยเนาะ จมาแกะเบอรวมนิได้เทไรนะทุกคนนะเจ็ดเดือนแลยเนี่ยเดเดือนเนาะกระปุกยอดมาเดเดือนแลยทุกคนโอ้โาได้เทไรเนาะอยากิมนกันไรมาดมนมกันเลยมาเบอร์นมกันเลยแกะเบไร์ใบหน่

เนี่ยจะเป็นว่าที่ได้กระดิ่งมาเบิ้งน้ำตาลยิ่งเก็บเตือนอะเนี่ยเัื่องน้อยๆนั่นแหละเก็บเตือนเดือนก็ได้ยอดบางเดือนก็ไ่ได้ยอดครับ เลยไม่ไปตามเลยเงนเจ็ดเดือนเองทุกคนพอ,อครับเป็นปีนี้ได้อะไรบ้าอืมเป็นารอ่อยเป็นซีมูนะนสองคนนะทุกคนเว้นเงคนเดียวนดะ้นับเลยนับนับอ้น,บนึ่งสองสามสี แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบสองสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบสามสิบสามเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเจ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ดเจ็ด t เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแจ็ดด้าอดเสิบาสว้เลดันจะได้สนีกี่ขันเก็บวนี้รีจังนะนี่น้อพี่น้องก่อนนะอเนี่น้อ เงินเก็บมาเย็ดเดือนเนาะเย็ดเดือนนะทุกคนพ่อแม่พี่น้องเรือมาเบิงนลงกันเงนิเนเก็บเดือนเนาะเหงินเก็บือนประมาณนี้เลยนะเกะ้ 90, ก 90, าหมืนก <c oughs> ว่าเก้าหมื่นสองเนาะเก้าหมื่นสองเก้าหมื่นสองพันบาทอีกแปดพันจิงหอดแสนบาทถือว่าปีหน้าต้องปีสองปันโชคต้องได้เก็บรายกว่าเก้าเก็บให้ได้หนึ่งแสนเนาะ ที่ไหนหนึ่งแสนกูบากให้ได้อันนี้ก็เลือโอนจากมน่วบ้านแน่ดีกับบางเดือนก็ได้ยอดบางเดือนก็ไม่ได้ยอดถ้ายอดทุกเดือนนี่ปีละแสนไปน่าจะได้อยู่ยอดเดือนละวิทออกเป็นวิทเนาะสองคนนะวิทละเท่าไหร่มาบางวิทก,ก่วิทเงินวิทย์นึเก่ายอดกป็ปวกวิทย์หนึ่งเจ็ดพันเนาะเงินเดือนเจ็ดพันกว่าลวกะ บางเดือนก็ได,ด้ยอดไลายบางเดือนก็ได้ยอดหน่อยเนาะประมาณนี้ได้เท่านี้เก้าหมื่นกว่างานนี้ <c oughs> จบเนาะเก้าหมื่นกว่า,า,ววา,า,วาว 1, บาทเก้าหมื่นเก้าหมื่นสองพันบาทหนึ่งเจ็ดเดือนโอ้โหสุด้บ่ฮอดเซนเนาะ <c oughs> แบบนี้ <c oughs> นนะก็สวสวยนแนะ่อ,อ๋นีป่ปอครวยก็ติดสินใจน้อยขนาดน,นั้นเหรอ คนธรรมดาเนาะเงินแค่กมูงนเะนาะยังลายป่ะเนี่ยเงเงิน,นคนบางคนนะลดยตองลดยลานเนาะพันลาดไ้กลาดบาทก็ได้เนาะพ่อและเขาจะใส่เครื่องนับเงินเนาะนับเก็บสำเาเงินวะคาอนแต่วัคคการนนี้โบะเนื่อปาแต่โถ เก็บนานนะักพี่น้องเนะงาะประหยัดเก็บออนลอ,ลอลมฤตมาประมาณนี้เนี่ยประมาณนี้ขนาดนี้เก็บออนลอ,ลอลมฤตมาต่างร้ายด้วกันนะฮะปัจจุบันนี้น chắc chắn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  chắc เดือนรอเบิร <c oughs> ์ถ้าติด <c oughs> ตามเบิร์นเราพี่นอ้องสองพันส,สาวเจ็ดต่อไปไม่ใช่ได้เท่าทไรใน่สองพันสาวหกมาเรียบร้อยแล้วแกเรียบร้อยแล้วพี่นอ้องเอ้ยหอกก็หกแล้วพี่นอ้อง ทองน่อย2 3หมดหือเทาไรนี่แหละทองไว้ใหญ่ๆองบ่ได้ซเขาบ่ได้ซือยู่นําเขาเนาะอยู่นําหน้าจ๋าโอ้แนงปนไโอ้กละงารบได้ทองงได้ทองซื้อทองทองนอลกอไก วา a นอมจุดๆเลยนน้อแโคอาอยากรวยเยอยากรวยอยากรวยนีบง่วงบงม่วงมีสีใบสีใบเบงม่วงมีหกใบ ป okay ระมาณนึงแล้วโอเคนะพี่น้องนะกิบไปเก็บท่านี้แหละไม่้วก็ ปักกดไลค์กดซับสไคร์เกิดเป็นกำลังใจนขำได้พี่น้องด้วยาากับก็ขอบ,กอบใจทุกทุกคนแล้วอบคุณทางคนไทยเขามาบินก็ขอบคุณและขอบใจทุกทุกคนนะพี่น้องลาไปกบายนะ